โหเปาโลกับผมก็ เดินมาจนจนถึงลานนี้นะครับมีลานลานหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้ฝนเริ่มมานะครับ ตอนเปาโลกับผมมาเนี่ยสว่างจ้าเลยแต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้ทำไม อืมได้แล้วเปาโล นี่เลย ตัวประมาณนี้ <laughs> ไปใส่นู่นก่อนแกลลอนนี่ก่อน ไม่ยอมเข้า <laughs> อืมไปใกล้ๆแล้วก็ค่อยค่อยเอามือให้มันไปอ่ะอืม เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot เหมือนเช่นเคย ก็วันนี้ผมกับเปาโลนะครับ จะมาจับปลากั้งภูเขากันพอดีมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากได้ปลากั้งภูเขาไปเลี้ยง ก็เลยให้ผมจับให้ แต่มาดูกันนะครับว่าคืนวันนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยเปาโลกับผมเนี่ยจะจับได้สักกี่ตัวเชียว ก็เอาขนาดประมาณสี่นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินข้ามลำธารเล็กๆอยู่ แล้วก็ตอนนี้อยู่ตรงไร่ชาวบ้านนะครับตอนนี้ในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นผมกับเปาโลละเพราะว่าเห็นแค่เงาลางๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินลงไปข้างล่างห้วยนู่นเลย ก็จับขึ้นมาแต่ตอนนี้อยู่ไร่ชาวบ้านอยู่นะครับ เราจะเดินไปลำห้วยลึกๆแล้วก็ค่อยจับขึ้นมาน้ำจะได้ไม่ขุ่นนะครับ นี่เปาโลก็เอาฝาชงฝาชีมาด้วย ไม่รู้จะจับกันได้หรือเปล่า ตอนนี้นกต่างๆก็เริ่มเข้านอนกันละ นกแซงแซวนะครับ นี่เลยเปาโลก็ ถือฝาชีแบบนี้เลย ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าตอนนี้ตอนนี้สายตาเนี่ยยังมองเห็นทางอยู่นะครับ แต่ในกล้องนี่อาจจะมืดๆหน่อยนึง บนฟ้าก็นี่เลย เป็นเงาสีดำละ พวกแมลงกลางคืนก็เริ่มร้องตอกแตกตอกแตกเลย เดินมาสักครู่ผมก็ส่องไฟฉาย เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นเปาโลนะครับว่าเปาโลเนี่ยเอาฝาชีสีฟ้ามาด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองจับกันว่าจะจับกันได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ไร่ชาวบ้านอยู่นะครับบริเวณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปใน ลำธารในป่าลึกนู่นเลย ก็ค่อยจับขึ้นมา ประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับค่อยกลับมาถึงตรงนี้ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่าทุ่มนิดๆแค่นั้นเอง เดินลงไปสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง หรือชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆจับขึ้นมา แล้วตอนนี้เปาโลกับผมก็เดินทาง สู่ลำห้วยแล้วนะครับ นี่เลย เดินตามลำธารสายนี้ไปเรื่อยข้างล่างเลย มีอะไรไหมเปาโล ไม่เจออะไรเลยไปไปข้างล่างเลย มีพวกใยแมงมุมเยอะมากระวังด้วย นี่เปาโลเป็นนินจาเต่าละ ไปไปเร็วๆก่อนเดี๋ยวค่อยจับขึ้นมา เดี๋ยวมันจะนั่นมันจะสายเกิน ก็ตอนนี้ผมเดินนำหน้ามาแล้วแล้วก็ ต้องใช้ใบไม้นะครับ คอยปัดไอ้พวกใยแมงมุมที่ขวางทางผมกับโปโลด้วยเพราะว่า ถ้าไม่ปัดเนี่ยมันจะติดหน้าติดอะไรมันรำคาญนะครับ นี่เลยต้องคอยปัดซ้ายปัดขวา ก็นี่เป็นลำธารสายใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวคอยดูกัน ลองส่องๆก่อนว่ามีหรือเปล่า โอ้ ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า เปาโลนี่เลย นินจาเต่า เต่าฝาชี กระดองฝาชี โอ้ น้ำไหลแต่ไม่มีตัวปลาเลย ไปข้างล่างนู้นกันเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อย เดินขึ้นมาทีเดียวยาวๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในลำห้วยก็ไม่ได้ยินอะไรเลย ยินแต่น้ำไหลอย่างเดียว พอมาถึงตรงนี้เปาโลก็ขอตัว ฉี่ก่อนแล้วก็นี่เลย มันจะมีเศษซากที่ชาวบ้านเขามา เอาปลาเหมือนกันนะครับนี่เลย นี่เป็นแนวกั้นนะครับเพื่อให้น้ำไหลอีกฟากหนึ่งฝั่งนี้ แล้วก็เขาจะเอาปลาบริเวณตรงที่แห้งนี้ แต่น่าจะเอามา มาเอาได้หลายวันละพวกกล้วยพวกอะไรก็เน่าหมดนะครับ มีถุงพลาสติกทิ้งไว้ตรงนี้ด้วย ก็ใช้ขอนไม้วางขวางนี่เลยแล้วก็ตัดใบตองมาขวางขวางขวางแล้วก็น้ำไหลทางเดียวฝั่งนี้ แล้วก็จะเอาฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เปาโลกับผมมานี่จะได้หรือเปล่า เพราะเขา เอาปลาไปหมดละ ไปไปกันต่อข้างล่างนู่นเลย
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนใช่ไหมโอเคได้ก็ได้
ได้
รกมากนะครับต้องค่อยๆ เดินเข้ามา ข้างล่างมันรกมากครับในลำห้วยก็เลยต้อง เดินอ้อมขึ้นข้างบนนี้อีกรอบหนึ่ง ไปปโลนำหน้าไปก่อนเลย ก็ถึงเวลา ลงไปข้างล่างอีกแล้ว ก็นี่เพิ่งจะถึงครึ่งทางเองนะครับ ก็ต้องไปเรื่อยๆอีก โอ้ยต้นไม้ใหญ่ด้วย ข้างบนเลย กลางคืนเงียบๆแบบนี้เนี่ย มีพวกอีเห็นพวกอะไรออกมาหากินด้วย เล่นมาก ไป นี่เลย อมลงมามันจบน้ำอีก หน่อยนึงตรงนี้เลย นี่ไงปลาก้างเจอแล้วปโลนั่นไง
ค่ะ
นี่เลย
ด้วย
โอ้กล้องไม่โฟกัส นั่นแหละที่ทุกคนดูนั่นนะครับ นี่เป็นปลาก้างเลย ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วนะครับตัวนี้ ไปไปต่อเดี๋ยวค่อยมาจัดการ ต้องไปจับข้างล่างขึ้นมาเพราะว่านี่เดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นเอาขุ่นเอา จับไม่ได้ โหโปโลกับผมก็ เดินมาจนจนถึงลานนี้นะครับมีลานลานหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย ถึงแค่ตรงนี้นะโปโลเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยว โปโลกับผมจะนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยจับขึ้นไป ก็ได้ซื้อขนมปังมาจากบ้านด้วยก็เดี๋ยวให้โปโลกับผมเนี่ยเติมพลังก่อน นี่เลยขนมปัง
ตกเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝนตกนิดนึงเมื่อกี้
ตกเหรอ โอ้โหฝนตกด้วยนะครับไม่รู้จะ จับได้หรือเปล่าคืนนี้ อ่ะกินก่อนกินก่อน กินเอาแรงก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่เลยกระป๋องยาเอามาใส่ปลานะครับแต่ก็ล้างสะอาดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีอะไรใส่โอ้โปโลกินอย่างอร่อยเลย น้ำ
อืม
ก็ลำธารเนี่ยอยู่ฝั่งขวาของโปโลกับผมนะครับ ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เนี่ยเป็นภูเขาแล้วขึ้นไปก็เป็นภูเขาชัน ก็วันนี้แหละจะใช้อันนี้นะครับในการจับปลาก้างภูเขา ตัวเล็กๆนะครับตัวใหญ่น่าจะจับไม่ได้เพราะมันว่ายไวเกิน ตอนนี้ฝนเริ่มมานะครับ ตอนโปโลกับผมมาเนี่ยสว่างจ้าเลยแต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไม ฝนมาละ โอ้ฝนหนักกว่าเนาะ
อืม อีกกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
อือหือ จับปลาไม่ได้แน่เลยคืนนี้ ฝนมาละ รอบที่แล้วเข้าป่าทั้งที่พักไม่เสร็จก็ฝนก็มา วันนี้ก็ฝนเทหนักมาแล้วตอนนี้ อือหือ อือหืออือหือ
กลับบ้านด่วนๆ
อือหือ
<laughs>
ดีนะผมเอาเสื้อกันฝนมาให้เปาโลด้วย หืมหนักเลย น้ำขุ่นแน่จับไม่ได้เลย นี่ ดูสภาพเอา เม็ดฝนถล่มมาละ น้ำขุ่นแน่ๆเลยรอบนี้ จะจับไม่ได้แล้ววันนี้ก็โอ้โห แห้งแล้วรอบนี้ ดูสักพักพักหนึ่งนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะหยุดจริงหรือเปล่า เราก็กินขนมเสร็จแล้วนี่เลย ผมก็กำลังกินชิ้นสุดท้ายขนมปัง ผมก็จะป๊อกป๊อกแป๊กๆอยู่พวกใบไม้พวกอะไรพวกนั้นนะครับ เราใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยส่วนผมเนี่ยไม่ใส่ละถ้าฝนตกหนักจริงๆค่อยใส่นะครับเอามาคนละตัวเลย โอเคครับก็ตอนนี้ฝนหยุดตกละเดี๋ยวที่มันจะหล่นจากพวกใบไม้นะครับป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวโปโลนี่กับผมเนี่ยจะ จับไปข้างบนแล้วนะครับ กินอาหารเสร็จแล้ว โปโลถอดเสื้อผ้าเปล่าเออถอดเสื้อกันฝนไหม
ถอด
ถอดก็ถอดมาเลย เดี๋ยวมันจะร้อนอบอ้าว เดี๋ยวถ้าตกค่อยใส่ใหม่เนาะ เป็นโปโลถืออันนี้ เดี๋ยวพ่อถือไอ้นั่นจับเอง
จับด้วย
ไปเราไปจับกันละ ดูจะจับได้หรือเปล่าปลาก้างเนี่ยเป็นปลาที่ไวมาก ไป จากกลางคืนเนี่ยมันจะ ออกมานะครับส่วนกลางวันเนี่ยมันจะไม่ออกมาจะไม่เห็นปอโลกับผมเนี่ยก็เลยมาจับตอนกลางคืนเอา ไปไป ผมก็ยังหยดหยดอยู่นะครับ บริเวณนี้น้ำไหลเชี่ยวน่าจะไม่ค่อยมีตัว ต้องดูที่น้ำนิ่งๆ ก็นี่นะครับจับได้ปลาตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ปลาก้างนะครับปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาแม่น้ำนี่แหละ นี่ ดินงี้เลย ก็ปล่อยไปดีกว่านะครับ ปิ๊งไปแล้วปล่อยมันไป เน้นแต่ปลาก้างช่วงนี้
ว่าอย่างไร จับจอหรือจับจอเที่ยว
จับไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
อุ้ยเก็บได้แล้ว
ไปไปไป หาปลาก้างกันต่อดีกว่า
อืม
รู้สึกว่าจะเห็นตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะ มันจะจับได้หรือเปล่า อืม อืม สองตัวจับยาก อืมได้แล้วปโล นี่เลย ตัวประมาณนี้ <laughs> ไปใส่นู่นก่อนแกลลอนนี่ก่อน ลองน้ำก่อนลองน้ำก่อน นี่ได้แล้ว ตัวหนึ่ง ถึงเข้าไปข้างในเลย ได้ไหมตัวเนี้ย อืมได้แล้ว ตัวหนึ่ง ถึงสี่นิ้วไหมเนี่ยตัวนี้
พอได้
อืมถึงอยู่ถึงอยู่ พอมาถึงนี่นะครับก็มาเจอ กบตัวหนึ่ง อยู่ใต้หินนี่เลยนี่ กำลังจ้องหน้าเปาโลอยู่เลยเปาโลเห็นนะครับก็เลยบอกว่าตัวอะไรผมก็เลยบอกว่ากบ ไปไปกันต่อ ก็เปาโลกับผมเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับก็จับได้หลายตัวแล้วแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก โอ้เปาโลนี่ตัวหนึ่งไงตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
พอได้
พอได้เหรอ
จับขอจับเลย
เดี๋ยวลอง ให้เปาโลจับดูนะครับ
จับตัวนี้
เปาโลจับเป็นหรือเปล่าเอา
ขอจับ เอา
ใส่นั่นแหละใส่เลยใส่จับเลย
เดี๋ยวมันตกเลย
ไม่ตกหรอกทำดีๆ เข้าไหม ไปใกล้ๆเลย ไม่ยอมเข้า <laughs> อืมไปใกล้ๆแล้วก็ค่อยค่อยเอามือให้มันไปอืม เฮ้ย กลิ้งมาดิกลิ้งมาดิ
ไม่ยอมเข้า
ไม่ยอมเข้า เดี๋ยวพอจับแล้วก็ ใช้มือดิสองข้างดิ
ได้แล้วมันจะขึ้น โอ้
โอ้ย
โห
ไปแล้วไม่ได้นะครับไม่ได้
สบายเลย
คนไวไปนู่นละ
โอ้โห
นู่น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 ไปละ ไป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 
ทีละ
หาต่อหาต่อตัวเล็กช่างมัน เอาปลาด้วยเอาปลาด้วยอย่าลืมอย่าลืม
อืม
ต้องปิดปากไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดดออก
เพราะมันตัวใหญ่
อืม
มากเลย
เห็นไหมแถวนี้
ไม่มี
นี่ก็ไปกันต่อ
มันตัวเล็ก
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับ ปโลก็ได้เยอะหลายตัวละประมาณสิบกว่าตัวแล้วปโลเนาะ
อืม
ถึงยี่สิบหรือยัง
ไม่ถึง
ไม่ถึง นี่เลยบรรยากาศตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว
ไม่รู้
ตอนนี้ยังถึงครึ่งทางอยู่เลย ไป จะรอดคืนนี้ไหมฝน
ตอนนี้มีเยอะหน่อยแล้ว
ก็บางช่วงบางตอนเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับตอนจับเพราะว่าโปโลจับไม่เป็นผมจับคนเดียวโปโลก็ถ่ายไม่เป็นด้วยก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนจับเลย ถ่ายตอนเดินป่าให้ทุกคนได้ดูก็พอแล้วเนาะ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน รอบนี้ก็มาเจอฝนอีก ส่องดูซิมีพวก ที่เห็นอะไรออกหากินหรือเปล่า รอบนี้ก็เดินกลางลำธารกลางคืน ตอนนี้ฝนก็เริ่มหนักแล้วแล้วก็ เลนผมก็ขึ้นไอน้ำแล้วด้วยไม่ค่อยเห็นผมแล้วนะครับมันมีไอน้ำแล้ว จะดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เลยครึ่งทางมาแล้ว ประมาณสามทุ่มครึ่งครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูปลาก่อนว่าตอนนี้ได้ปลาเท่าไหร่นะครับ นี่ เต็มในนี้เลยทีเดียว กล้องไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ เต็มบ้องข้างในประมาณสิบกว่าตัวไปแล้วเนาะ
อืม
นี่แหละฝีมือในคืนนี้ พาเด็กน้อยมาจับปลา <laughs> ได้เกือบยี่สิบตัวมั้ง แต่ฝนตกด้วย นี่ปกแป๊กๆบนนี้เลยฝน ดีนะน้ำยังไม่ขุ่น ได้ตัวใหญ่ประมาณสองสามตัวตัวเล็กก็ ประมาณสิบตัว บรรยากาศ ฝนตก โอ้ ก็ตอนนี้นะครับฝนเริ่มหนักทุกทีละ ก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันก็ไม่ได้ถ่ายหลายฉากทุกคนดูตอนจับนะครับเพราะว่าผมก็จับได้หลายตัวแล้วแต่ถ้าผมมาถ่ายนี่ไม่มีใครจับนะครับโปโลก็จับไม่เป็นซะด้วย ก็ วันนี้มาก็เจอฝนตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ สี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มนิดๆละไม่แน่ใจก็นานพอสมควรไปจับข้างล่างนู่นขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็จะเดินไปข้างบนไร่ชาวบ้านนะครับแล้วก็ กลับบ้านกันแค่นั้นเองตอนนี้เปียกหมดละ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จบสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้เลย สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่โปโลสภาพ <laughs> นี่ ไป ลงทางเปล่า
อืม อืม
เลย
ตรงนี้เหรอ
โอ้ ทุกทีซ้ายซ้ายซ้ายนี่ไม่นู่นนี่ไม่นู่นนี่ไม่นู่น
เนี่ย
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผิดทาง
เปียกหมดแล้วเปล่า เด็กดอยสู้ชีวิตนะครับ
ไอ้ที่ตรงนี้
ตอนนี้ก็ถึงไร่ชาวบ้านละ